สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้กันเช่นเคยนะคะ ครูทีน่ามาเช่นเคยนะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้กันเนาะ มาให้พลังกายพลังใจกันนั่นเองนะคะ มาเติมพลังพลังบวกในแต่ละวันนะ เอาองค์ความรู้ดีๆมาแบ่งปันเนาะ ได้ความรู้ดีก็อยากจะส่งต่อ อยากจะบอกต่อ อ่า เพื่อเพิ่มพลังจิตพลังใจกับทุกคนนั่นเองนะคะ วันนี้มาคือ สาม คีย์สู่ความสำเร็จแบบไร้แรงต้าน ไม่มีแรงต้าน ไร้แรงต้านนั่นเองนะคะ ความสำเร็จที่มีแรงต้านมันจะเหนื่อยๆหนักๆเหนื่อยๆ เดินทางช้า แต่ถ้าถ้าคุณฝึกฝนตัวเองให้ได้ สาม คีย์นี้นะคะ คุณจะสำเร็จไวกว่าคนอื่น แล้วก็ไร้แรงต้าน นั่นเองนะคะ ข้อแรกนะคะ Key to success ข้อแรกนะคะ Joy is the key Joy is the key Enjoy คือความสุข ความสุขคือกุญแจไขประตูสู่ความสำเร็จ สู่ความมั่งคั่ง คือความสุข คุณต้องมีความสุขก่อน คุณถึงจะครอบครองสิ่งนั้นได้ นั่นเองนะคะ ความสุขนำความ เอาความสุขนำแล้วความสำเร็จจะตามมา คนสำเร็จทุกคนเลยนะ เขาจะทำในสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาถนัด สิ่งที่มี passion แล้วเขาจะสนุกกับมัน นึกออกไหมคะ สนุก enjoy ใช้ชีวิตเหมือนเด็กอะค่ะ เด็กนะจะ enjoy นึกออกไหมคะ enjoy กับสิ่งที่ทำ ทำอย่างมีความสุข ทำเหมือน เหมือนเล่นเกม เหมือนเล่นอะไรสักอย่างอะ มาเล่นอะ เรามาบนโลกใบนี้มาเพื่อเล่นนะคะ มาเพื่อเล่น มาเพื่อสนุก มา มาเพื่อ enjoy ไม่ได้มาเพื่อทุกข์นะคะ นึกออกไหมคะ คุณลงมาบนโลกใบนี้เนี่ย มาอาศัยร่างนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องมือของจิต ร่างกายเราคือเครื่องมือของจิต ที่มามีประสบการณ์บนโลกใบนี้ มาสร้างอะไรบางอย่างบนโลกใบนี้นะคะ มาลิ้มรสอะไรอร่อยๆ มาสร้างสิ่งมหัศจรรย์อะไรในชีวิต หรือมาสร้างตำนานอะไรบางอย่างให้กับชีวิตเรา หรือวงตระกูล หรือครอบครัวเรา หรือตัวคุณเอง นั่นเองนะคะ คนสำเร็จหลายๆคน คนสำเร็จระดับโลกเนี่ยเข้ามาเพื่อเป็น เป็นแบบ เขาเรียกว่า มาเป็นตำนานอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ นั่นเองนะคะ เพราะว่าปกติถ้าเรามีแค่จิตใช่ไหมคะ เราแค่ แค่สัมผัส แค่นึกก็ถึงแล้ว แค่นึกก็ได้รับแล้วล่ะ แต่มันไม่สามารถสัมผัสได้ เหมือนเรามีกายหยาบ เหมือน เหมือนกิน เหมือนกายทิพย์อะ กินก็รู้สึกว่าอิ่มเลย นึกปุ๊บอิ่มปั๊บ นึกปุ๊บได้เลยอะ เหมือนเท- เทวดา นึกแล้วได้เลย นึกอยากได้บ้าน อยากได้คฤหาสน์ นึกก็ปรากฏ นึกอยากกินอะไรก็ได้เลย นึกออกไหมคะ แต่มนุษย์เนี่ย มันได้สัมผัส มันได้ริมลอง ดังนั้นคุณลงมาบนโลกใบนี้ มาเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่เป็น physical จับต้องได้ นั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณจงใช้ชีวิตแบบ enjoy ดังนั้นคุณอยากให้จิตคุณมีประสบการณ์เรื่องไหน เรื่องอะไร อยู่ที่คุณเลือก หรือคุณอยากให้ประสบการณ์จิตคุณเป็นไปเลือกที่จะมีแต่ความทุกข์ เออคุณเท่าเท่ากับคุณว่าโอ้เสียเวลานะเนี่ยชีวิตเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าคุณเสียเวลามากเพราะเวลามันมีจำกัดนึกออกไหมคะอย่างมากก็ไม่เกินร้อยปีในยุคนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะดังดังที่พระท่านกล่าวไว้อย่างมากก็ไม่เกินร้อยปีบางทีก็ไม่ถึงด้วยซ้ำใช่ไหมคะแล้วคุณจะเอา จิตของคุณอะไปมีประสบการณ์แต่ความทุกข์เหรอทำไมคุณไม่เอาจิตคุณไปมีประสบการณ์ที่มันมีความสุข enjoy หรือสร้างอะไรบางอย่างให้กับชีวิตที่น่าภาคภูมิใจมีความสุขสร้างอะไรให้กับครอบครัวหรือเป็นตำนานให้ครอบครัวอย่างนี้ก็ได้ สร้างอะไรให้ดีๆให้กับโลกใบนี้ก็ได้อย่างเงี้ย เป็นต้นนะหรือไม่ก็ ให้ความสุขอะไร คุณต้องมีความสุขในการเดินทางสู่เป้าหมายของคุณความสุขนำความสำเร็จจะตามมา อ่าความสุขนะคะมันเรียกอีกหนึ่งว่าบุญเลยแหละ บุญเป็นชื่อของความสุข บุญจะรักษาคนที่อารมณ์ดี เวลาคุณอารมณ์ดีนะคะบุญจะโฟลว์เข้ามาหล่อเลี้ยงคุณคุณมีบุญของคุณเคยทำมาเยอะแยะใช่ไหมคะเวลาคุณอารมณ์ดีบุญก็จะโฟลว์เข้ามาสู่คุณมาหล่อเลี้ยงคุณ เวลาใดที่คุณอารมณ์เสียบุญจะถูกพักไว้ มารจะเข้ามาแทรกแทนภาษาพระเรียกว่ามารได้ช่องดังนั้นมีสติรู้เท่าทันอย่าให้มารได้ช่อง นึกออกไหมคะ เพราะว่าคนที่ทำอะไรไปด้วยมีความสุขมีความเชื่อมั่นเนี่ยบุญมันหนุนนำนึกออกไหมคะเวลาบุญหนุนนำมันก็จะดันขึ้นสู่ที่สูงทำไมถึงบอกว่ากุญแจสู่ความสำเร็จสำคัญคือ enjoy คือมีความสุข บุญเป็นชื่อของความสุขบารมีเป็นชื่อของจิตมีกำลังผู้ฝึกบารมีก็จิตต้องมีมีกำลังและต้องอาศัยการฝึกฝนความอดทนอดกลั้น นะเพียรหมั่นเพียรเขาเรียกว่าเพียรฝึก ต่อต่อสู้กับกิเลสต่างๆเงี้ยเป็นต้นนั่นเองนะคะหรือผัสสะต่างๆที่เข้ามากระทบเรา นั่นคือการฝึกบารมี อ่าบุญก็เป็นชื่อของความสุขเนาะทำแล้วมีความสุข เหมือนคุณไปทำบุญก็รู้สึกมีความสุขเอ็มอิ่มอิ่มเอมใจอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคะรู้สึกดีมีความสุขคุณสามารถเอางานของคุณทำเนี่ยเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งได้ด้วยนะคะงานของเราทำให้แล้วเออเป็นประโยชน์กับผู้คนอย่างเงี้ยเป็นการทำบุญนะทำแล้วแบบเออคนเขา enjoy คนเราคนเขามีความสุขในสินค้าของเราหรือบริการของเราอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเช่นสินค้าของฉันเนี่ยแก้ปัญหาให้กับผู้คนอย่างเงี้ยให้เขาสวยขึ้นให้เขาสุขภาพดีขึ้น ให้เขามีความสุขมากขึ้นในบริการของฉันให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ได้บุญด้วยนะคะเราก็ได้การแลกเปลี่ยนเป็นเงินมาอย่างเงี้ยเป็นต้น คุณต้องคิดแบบนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าต้องคิดแบบแบบเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเป็นบวกอะเอาไหมคิดบวกคิดดีคือคิดกุศลอะพูดง่ายๆ ถ้าภาษาพระเรียกว่ากุศลกับอกุศลถ้าภาษาทางพลังงานเรียกว่าบวกกับลบ นั่นเองนะคะเราต้องมีจิตตั้งต้นที่แบบเออเป็นกุศลทำแล้วทำให้ดีอย่างเงี้ยทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นข้อแรกคือกุญแจสู่ความสำเร็จก็คือ enjoy is the key กุญแจสู่ความสำเร็จคือ enjoy ใช้ชีวิต enjoy enjoy ในสิ่งที่ลงมือทำในทุกๆวันไปสู่เป้าหมายต้องมีความสุข หาให้เจอว่าตัวเองชอบอะไร คุณชอบอะไรหาให้เจอแล้วลงมือทำอย่างมีความสุขไปสู่สิ่งนั้น เป็นประโยชน์กับผู้คนด้วยอย่างเงี้ยยิ่งดีใหญ่เลยนะ และอยู่ในกระแส ในยุคนี้นะคะ อยู่ในกระแสนั่นเองนะคะ ดังนั้นอะไรที่คุณเรียนรู้ใหม่ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองใหม่ สามารถเรียนรู้ใหม่ได้ตลอดเวลา และอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่แบบเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกสามเดือนหกเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยเปลี่ยนปั๊บปั๊บปั๊บไวมาก ดังนั้นเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เรียนรู้อย่างมีความสุข enjoy อะไรใหม่ๆ อะไรที่น่าสนใจ อะไรโลกอะไรกำลังอะไรจะมา แล้วก็เรียนรู้ไว้นะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเอง เพื่อจะตามทันนั่นเองนะคะ ปรับตัวทันเนาะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เราจะอยู่รอดเราต้องปรับตัวเป็นอะเนาะ ไม่งั้นก็จะเหมือนไดโนเสาร์ไม่ยอมปรับตัวก็สูญพันธุ์อะ เออ เราต้องปรับตัวเป็น ปรับตัวเก่งอะ นั่นเองนะคะ มนุษย์นี่มีความมหัศจรรย์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นรู้จักปรับตัว ดังนั้นข้อแรกเลยคือ enjoy รักการเปลี่ยนแปลง รักการพัฒนาตัวเอง อะไรดีหมดอะ react กับทุกสถานการณ์เป็นบวก ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ เล่นเป็นเกมไปเลย จะต้องชนะเกมนี้ให้ได้ จะต้องไม่ตกเป็นทาสสถานการณ์นี้ ต้องเป็นบวกให้ได้ เนี่ย อย่างที่บอกไลฟ์ที่แล้วนะคะว่าให้เล่น glad game ทุก ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ต้องเอาชนะให้ได้ ต้องเป็นบวกให้ได้ เป็น glad game นั่นแหละค่ะ key to success ทุกอย่างที่เข้ามาปะทะ ก็ให้เป็นบวกกลับไป มันคือกุญแจ นั่นเอง รักษาระดับพลังงานของตัวเองนะคะ เป็นบวกขาดทะยานฟ้า คนสำเร็จทุกคนเขามีแบบนี้ คนที่เขาสำเร็จไวไร้แรงต้านเขาจะเป็นแบบนี้กัน เขาจะทำแบบนี้ เขาฝึกฝนตัวเอง อาศัยการฝึกฝนนะคะ ทุกคนก็ทำได้ เพราะทุกคนเท่ากันหมดนะคะ มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้เท่ากันหมด มีศักยภาพเท่ากันหมด เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้จักดึงมันขึ้นมาใช้ เฉยๆ นั่นเอง คุณไม่เข้าใจว่าจิตวิญญาณเราทำงานยังไง ไม่เข้าใจธรรมชาติว่าทำงานยังไง นั่นเองนะคะ คนหลายคนไม่เข้าใจ ซึ่งแต่ก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ พอไปศึกษาแล้วแบบโอ้โหชอบมากเลยแบบ อ๋อ จิตเราทำงานแบบนี้นี่เอง เราพูดแบบไหนเท่ากับแบบนั้นนี่นะ เราคิดแบบไหนเท่ากับแบบนั้น เรารู้สึกแบบไหนเท่ากับเราได้แบบนั้น ดังนั้นนะคะ ทุกวันนี้ เขาเรียกว่าเช็คความคิดเช็คความพูดตัวเองบ่อยๆนะคะ อะไรคำพูดลบๆเนี่ย ดีดทิ้งเลย พูดแต่คำบวกๆ พูด พูดแต่คำพลังงานสูง พูดแต่คำดีๆ นั่นเอง เพราะมันมีผลกับชีวิต เพราะมันจะลงสู่จิตนะคะ อะไรที่ใส่ลงไปสู่จิตใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้น อะไรที่เราใส่ในกระเป๋าอ่ะ สุดท้ายเราล้วงออกมาก็จะเป็นอันนั้นอ่ะ ดังนั้นนะคะ อะไรที่เราจะเอาใส่กระเป๋าเราใช่ไหมคะ เราจงเลือกอะไรที่แบบมันดีๆอ่ะ สึกสนใจใส่ใจแต่เรื่องราวดีๆ เชื่อในด้านดี เลือกคบคนสภาพแวดล้อมสิ่งที่ดูสิ่งที่เสพ มีผลหมดเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ คือกุญแจสู่ความสำเร็จคือรักษา vibration แรงสั่นสะเทือนหรือพลังงานของเราให้เป็นบวกนั่นเองนะคะ ข้อสองนะคะคือ คนสำเร็จที่ไร้แรงต้านทุกคนนะคะ เขาจะรู้ว่าเข้ามาเพื่ออะไร เข้ามาบนโลกใบนี้เพื่ออะไร มาเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มาเพื่อสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ นะข้อสองเขาจะรู้เช่น เช่นไอน์สไตน์มาเพื่อสร้างอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ หรือโทมัสเอดิสันมาเพื่อที่จะแบบ ให้แสงสว่างกับโลกใบนี้ อ่าก็เลยมาผลิตหลอดไฟ ให้คนมีไฟฟ้าใช้ เห็นไหมคะ เขาจะรู้ เขาจะรู้ mission ของเขาว่าเข้ามาเพื่ออะไร บนโลกใบนี้ คุณก็หา mission ของคุณให้เจอนะว่า คุณมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไร แล้วคุณจะทำสิ่งนั้นได้มีได้อย่างมีความสุข enjoy กับมัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าทำมาเพื่ออะไร มาเพื่อเป็นประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้ อย่างเงี้ยเป็นต้น จิตนี้มาเพื่อมีประสบการณ์อะไร มีปณิธานอะไร อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วคุณจะทำมันด้วยความสุขสนุกสนาน enjoy ไม่ไม่ค่อยได้แบบพลังงานลบจะไม่ค่อยมี มันก็จะไร้แรงต้าน คนที่มี mission ที่แบบ ชัดเจนเนี่ย มันจะไร้แรงต้าน นั่นเองนะ อันนี้คือข้อสองนะคะ คุณจงหาให้เจอว่าคนมี mission อะไร มาเพื่ออะไร อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเนาะข้อสามเลยนะคะ love is the key love is the key รัก พลังงานรัก คือกุญแจ และเป็นรักที่บริสุทธิ์ รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก เวลาคนทำอะไรที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ ผ่านผลิตภัณฑ์ของคุณ อุ้ยฉัน ฉันมีความรักอันบริสุทธิ์ที่จะมอบให้กับลูกค้าว่าผลิตภัณฑ์ของฉันเนี่ยดีต่อสุขภาพคนนะ อยากให้คนมีสุขภาพดี อย่างเงี้ย จิตตั้งต้นนะคะสำคัญมาก จิตตั้งแบบไหนมักจะเป็นแบบนั้น นั่นเองนะคะ Love is the key และทำด้วยความรัก รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะไรเงี้ยมันเป็นต้นนะคะ รักที่จะให้คนอื่นเติบโต รักที่จะให้คนอื่นเขามีชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนั่นเองนะคะ เหมือนเนี่ยออกมาไลฟ์สดก็รักที่จะให้คนอื่นได้รับความรู้ดีๆ ที่ตัวเองได้ได้รับมาแล้วมันดีจังเลย มันดีจังเลยอยากจะส่งต่อ อยากจะบอกต่อ ถึงมาทำคลิปทำไลฟ์เพราะทำแล้วมีความสุข นะคะ แล้วก็คนอื่นได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ด้วย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าทำแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นประโยชน์ เพราะเราเราเรียนเรายังรู้สึกว่าโอ้โหมันดีจังเลย เอามาเรียนแล้วเอามาปฏิบัติแล้วรู้เออชีวิตมันมีความสุขมากขึ้น ทุกข์น้อยลง แล้วเข้าใจธรรมชาติเข้าใจการทำงานของจิตมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยเรียนรู้นะคะ ซึ่งมาสนใจใส่ใจแล้วก็แบบเออเนี่ยแล้วก็อยากจะส่งต่อ นั่นเองนะคะ รักที่จะทำนั่นเองนะคะ รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักนั่นเองค่ะ เป็นรักที่ถ้าคุณรักแบบ ไร้เงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขอะไรเยอะ นะคะ มันจะไร้ซึ่งแรงต้าน และคนสำเร็จเร็วสำเร็จไวทุกคนเลยนะคะเขามีหัวใจแบบนี้ มีจิตตั้งต้นแบบนี้ทุกคน แล้วมันจะไวมาก มันจะไร้ซึ่งแรงต้าน นั่นเองนะคะ วันนี้ถึงมาแบ่งปันเรื่องนี้คือ ก็บอกไปแล้วนะคะ หลายๆคลิปว่าพลังรักคือพลังอันดับหนึ่งของโลก พลังอันดับหนึ่ง พลังรัก รักให้ได้อภัยให้เป็น เวลาคนรักกันนะคะ มันดีไหม มันดีงามมากเลยนะคะ ดีกว่าคนทะเลาะกันจริงไหมคะ เวลาคนทะเลาะกันมีแต่คลื่นพลังงานลบ มันดูไม่ enjoy มันยิ้มไม่ออก แต่เวลาเราเห็นคนรักกัน ครอบครัวรักกันดี เพื่อนบ้านรักกันดี หรือกลุ่มของคนหรือในบริษัทหรืออะไรก็ตามแต่ในองค์กรรักกัน รักกันอย่างจริงใจอย่างเงี้ย มันงดงามมากเลยนะคะ มันสวยงาม มันดีงามมาก นี่แหละค่ะความรัก มันดีต่อตัวเรา ดีต่อผู้อื่น ดีต่อโลกด้วย นะคะ ดังนั้นจงเป็นความรักนะคะ จงใช้ความรักนำทางชีวิต จงใช้ความรักนำทาง และเป็นรักที่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนาะ ฝึกฝนตัวเองนะคะ รักเมตตา นะ แผ่เมตตาเหมือนหลวงตาม้าจะสอนเสมอว่า แผ่เมตตาบ่อยๆ สัพเพสัตตาใช่ไหมคะ แผ่บ่อยๆ แผ่บ่อยๆ เมื่อเราแผ่บ่อยๆปุ๊บ หลวงตาบอกเลยว่าไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่าเขาจะได้รับหรือไม่ แต่คนที่ได้รับคือตัวเราเองก่อนอันดับแรกเลย ใช่ไหม จิตเราจะบันทึกก่อนใช่ไหมคะ แล้วความเมตตาในตัวเราจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นั่นเองนะคะ เออ เช่น คือชอบสวดมนต์เนาะ ชอบสวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิ ของหลวงปู่ดู ชอบสวดทุกวันนะคะ สวดแล้วก็แผ่ น้อมน้อมบารมีหลวงปู่ดูนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาที่ตัวเรา แล้วก็สวดมนต์แล้วก็แผ่ไปสามแดนโลกธาตุให้กับวิญญาณต่างๆ ในโลกใบนี้นั่นเองนะคะ หรือรายล้อมอยู่หรือญาติโกโหติกาของเราหรือพ่อแม่ในอดีตชาติของเราเนี้ย แผ่บุญไปถึงเขา ขอน้อมบารมีเวลาเราน้อมบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมนะคะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ และพระพุทธเจ้าอนาคตด้วยมาและพลังนั้นมันจะโฟลว์มาที่เราไงคะ ซึ่งบารมีที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์สร้างไว้นะคะ ทิ้งไว้บนโลกใบนี้ มันล่องลอยอยู่ในในโลกใบนี้ มันไม่ไปไหน สุดท้ายมันจะโฟลว์มาที่เราแล้วก็แผ่ออกไป ตั้งจิตแผ่เห็นไหมคะ คือสวดมนต์เนี่ยมันก็ได้ดีต่อเราแล้วก็ดีต่อคนอื่นด้วย อย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่า ในโลกใบนี้นะคะ พลังงานวิ่ง วิ่งวุ่นวิ่งวุ่นวิ่งวุ่นอยู่ตลอดเวลา พลังงานจะวิ่งวิ่งวิ่ง มีทั้งลบทั้งบวก และเราโฟกัสสนใจใส่ใจสิ่งไหน อันนี้เป็นควอนตัมเลยนะคะ เทพลังงานไปใส่สิ่งไหน สมมติว่าเราเทพลังงานบวกไปณจุดจุดนี้ หรือสิ่งที่เราสนใจใส่ใจ เทไปสิ่งนี้ พลังงานนั้นจะโฟลว์เข้ามา โฟลว์เข้ามา แล้วมันก็จะเริ่มฟอร์มตัว ฟอร์มตัว สุดท้ายมาเป็น สิ่งที่มาปรากฏตรงหน้า ความมั่งคั่งร่ำรวยเช่นกันค่ะ ถ้าคุณสนใจใส่ใจโฟกัสแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จนะคะ flow โฟกัส สนใจ ใส่ใจ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งดีๆ มันจะเริ่มฟอร์มตัวละ สุดท้ายมันจะมาปรากฏตรงหน้า และเปลือกความจนที่มันมีอยู่เนี่ย สุดแล้วสุดท้ายแล้วมันจะสลายทิ้ง เพราะทุกอย่างชั่วคราว นึกออกไหมคะ เปลือกที่เราอยู่อะ สมมติว่าคุณปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวยหรือทุกคนเลยที่ปรารถนาใช่ไหมคะ จริงๆแล้วจิตข้างในเราลึกๆเดิมแท้จิตเดิมแท้ของเราเป็นจิตประภัสสรใช่ไหมคะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว นึกออกไหมคะ อ่า และตอนนี้ใครเรายังไม่ได้รวยใช่ไหมคะ แต่เราไปสนใจใส่ใจความมั่งคั่งร่ำรวยลงมือทำ ลงมือทำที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 สนใจใส่ใจโฟกัสแต่เรื่องนี้โฟกัสแต่ความสุขโฟกัสแต่พลังงานบวก สุดท้ายแล้วมันจะเริ่มฟอร์มตัวแล้วสิ่งที่เราสนใจใส่ใจอะพลังงานความมั่งคั่งมันจะถาโถม พลังงานดีมันจะถาโถม สุดท้ายมันจะเป็นเหมือน vortex อะสุดท้ายมันจะฟอร์มตัวมาปรากฏตรงหน้าเรา และมันจะคราบเก่าก็จะสลายออกไป เพราะมันเป็นอดีต ความจริงตรงหน้าของเราคืออดีตนะคะ หน้าที่คุณสร้างใหม่อยู่เสมอ สร้างใหม่ สร้างใหม่ คุณจะเอาอะไร สร้างใหม่ได้เสมอ คุณสร้างโลกของคุณได้ อยู่ที่คุณสนใจอะไร ใส่ใจอะไร คิดอะไร พูดอะไร ทำอะไร ถ้าคุณคิดเรื่องเดิม พูดเรื่องเดิม ก็สร้างเรื่องเดิมๆ เดิมๆ เดิมๆ แต่ถ้าคุณใช้เรื่องใหม่ สร้างเรื่องใหม่ๆ สร้างเรื่องเจ๋งๆ อันเก่าก็จะถูกลอกคราบออก ของใหม่ก็จะปรากฏ อ่า เหมือน เหมือนเงาะป่า คุณเคยเห็นเงาะไหม เออ สุดท้ายเขาลอกคราบออก ออกมาเป็นเจ้าชายซะงั้น อย่างไงเป็นต้น เพราะของเก่าเป็นเงาะใช่ไหมคะ ของเก่าให้คิดแบบนั้นว่าเออคุณอะจน เสร็จปุ๊บ สนใจใส่ใจแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยสิ่งดีงาม สุดท้ายแล้วของเก่ามันจะสลาย หายไป และของใหม่จะเริ่มฟอร์มตัวมาแทนที่ พลังงานใหม่เปลี่ยนโลกภายในเปลี่ยนแล้วสุดท้ายข้างนอกมันจะเปลี่ยนตาม ดังนั้นจงไปเทพลังงานใส่สิ่งที่คุณสนใจใส่ใจแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณชอบ เช่นคุณชอบความมั่งคั่งความสำเร็จความขายดี คุณไปสนใจตรงนั้นไม่ต้องสนความจริงตรงหน้า ความจริงตรงหน้าคืออดีตค่ะ คือกรรมในอดีตมันส่งผล ถ้าคุณสนแต่ความจริงตรงหน้า คุณจะเอาความจริงตรงหน้าไปสร้างบนอีก คุณจะได้ความจริงอันใหม่ขอความจริงเจ๋งๆ คุณจงไปโฟกัสของใหม่ของจริง ไม่ต้องสนความจริงตรงหน้า แต่สร้างจากปัจจุบัน นึกออกไหมคะ เออ นั่นแหละค่ะ คือเทคนิคการสร้างของคนสำเร็จระดับโลกทุกเขาสร้างแบบนี้ เขาไม่สนความจริงตรงหน้า เขาสนความจริงในหัวของเขา เขาสนเป้าหมายของเขา จิตจดจ่อที่เป้าหมาย ลงมือทำรัวๆด้วยความสุข อย่างที่บอก key to success คือ enjoy is the key คือมีความสุขในการลงมือทำ และรู้ว่าเป้าหมายของตัวเองทำไปทำไม อยากเป็นตำนานของครอบครัว อยากเป็นตำนานของโลกใบนี้ อยากเป็นตำนานของตระกูล อ่า มาสร้างอะไรบางอย่างให้กับผู้คน และทำด้วยความรัก สามคีย์นี้มันจะไร้แรงต้าน ดังนั้นคุณเอาไปใช้นะคะ เนาะ ทุกวันนี้คือแบบนักวิทยาศาสตร์เริ่มตามทันแล้วนะ อย่างที่บอกเป็นควอนตัม เวลาเราไปสนใจใส่ใจโฟกัสเรื่องไหนอะ พลังงานที่มันที่มันวิ่งวุ่นอยู่ในโลกนี้ พลังงานวิ่งเต็มไปหมดเลยนะ ทั้งบวกทั้งลบวิ่งเต็มไปหมด เพราะอะไรคะ มนุษย์คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรมันจะทิ้งพลังงานไว้ตรงนั้นด้วย นึกออกไหม พอคุณคิดลบปุ๊บ พลังงานลบแถวนั้นจะวิ่งเข้ามาเลย แต่ถ้าคุณคิดบวกปุ๊บ พลังงานบวกบวกแถวนั้นจะวิ่งเข้ามา ทุกอย่างมีพลังงานทิ้งไว้นะ เช่นนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็มีก็ทิ้งพลังงานไว้ตรงนี้ เช่นชอบชอบตรงนี้ชอบนั่งสมาธิตรงนี้ใช่ไหมคะ พลังงานสมาธิจะถูกทิ้งไว้ตรงนี้ หรือแม้กระทั่งที่ไหนที่พระอรหันต์ท่านไปนั่งสมาธิแล้ว แล้วบรรลุธรรมตรงนั้น เราไปนั่งนั่งนั่งณตรงนั้น เราจะไปเชื่อมเอาพลังงานตรงนั้นได้เลย เขาจะเข้าสภาสมาธิได้ไวด้วย อ่า มันจะมีพลังงานดีๆทิ้งไว้ในนั้น หรือแม้กระทั่งที่ตรงนั้นอ่ะมีคนผูกคอตายอ่ะ คุณคิดว่ามีพลังงานไหม มีพลังงานลบเยอะมาก คุณไปนั่งอยู่ตรงนั้น คุณจะรู้สึกสั่นคลอนได้ จริงหรือจริง คุณลองพิจารณาดูนะ มนุษย์ทิ้งพลังงานไว้ ก็เอาแต่พลังงานดีๆ เป็นตัวสร้าง ตัวดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตเรา นั่นเองนะคะ ดังนั้นตบท้ายเลยนะคะวันนี้คือ enjoy เท่ากับดึงดูด enjoy เท่ากับ attract นะคะ ดังนั้น enjoy เนี่ยจะ attract แต่สิ่งดีๆ ถ้าไม่ enjoy หรือเครียดก็จะ attract สิ่งไม่ดีที่เราเครียดเช่นกัน ดังนั้นจง enjoy ในด้านดีเท่านั้นนะคะ enjoy กับสิ่งดีๆ มันจะ